สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีรอบสองนะฮะรอบสองนะครับกับสเต็ปยีราฟแคระนะครับงานเลเซอร์หยอดแดงนะครับงาน ที อี สามเจ็ด เลเซอร์หยอดแดงนะครับกับยาง สองห้าทับห้าสิบ นะฮะวันนี้วีโก้เหมาเลยวีโก้เหมา เมื่อกี้นี้มาจัดท่อนะฮะจัดท่อไปแล้วหนึ่งลำจัดท่อกับค้ำหลบป้ายทะเบียนนะครับเซตนี้เป็นสายยีราฟแคระอ่าเป็นล้อ ที อี สามเจ็ด งานเลเซอร์หยอดแดงครับ สองห้าห้าสิบขอบสิบแปดนะครับนี่นี่ตัดด้วยชุดแดงอะ ยิงแดงทั้งชุดจะถูกจะแพงเอาแดงไว้ก่อนนะครับผม นะฮะเสร็จเรียบร้อยเสร็จเรียบร้อยลำนี้นะฮะอ่ะสเต็ปหลังเดิม หลังเท่าเดิมนะครับหลังเท่าเดิม นะ หลังเท่าเดิมไม่ได้โหลดนะครับอ่าแต่ถ้าคันอยู่บนลิฟต์นี่เป็น ที อี สามเจ็ด งานติ๊กเกอร์นะครับกับยางสองห้าห้าสิบเหมือนกันคันนู้นโหลดเรียบร้อยแล้วนะฮะมาต่อกันงานท่อนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวมาฟังงานท่อกันนะ อ่ะลำนี้มีแค่ล้อกับยางนะครับยังไม่โหลดเดี๋ยวเดี๋ยวน่าจะตามมาโหลดที่หลังนะครับผม นี่เสร็จเรียบร้อยงานรอรอวีโก้เหมาวันนี้วีโก้เหมานะครับอ่ะสเต็ปเก้าครึ่งสิบครึ่ง นะครับเซตนี้เก้าครึ่งสิบครึ่งก็จะล้นล้นอุ้มอุ้มประมาณนี้นะฮะสำหรับวีโก้ตัวเตี้ยที่ไม่มีคิ้วล้อนะครับไม่มีคิ้วล้อ นะ ก็ถ้าเป็นงานเลเซอร์หยอดแดงมันจะเป็นเก้าครึ่งสิบครึ่งนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นงานเอ่อ ที อี สามเจ็ด งานติ๊กเกอร์จะเป็นแปดนิ้วครึ่งทั้งสี่ล้อนะครับทั้งสี่ล้อเลย อ่ะเผื่อพี่ๆนะท่านไหนนะครับกำลังเล็งอยู่นะครับอยากได้แบบ งานเลเซอร์หยอดแดงหรืออยากได้แบบ ที อี สามเจ็ด งานติ๊กเกอร์นะครับก็เรียนเชิญที่ร้าน นะครับเสร็จเรียบร้อยอ่ะสีดุมเป็นไง พ่นเรียบร้อยแจ่มๆประมาณนี้ครับผม นะประมาณนี้อ่านี่นี่นี่ลำนี้โหลดสามนิ้วนะครับโหลดสามนิ้ว นี่โหลดสามนิ้วเสร็จเรียบร้อยกำลัง จัดการรื้อท่อออกนะครับรื้อท่อออก อ่าอันนี้เป็นสาย อ่า ยีราฟแคระเหมือนกันนะครับแต่จัดทรงนะ โอเคเดี๋ยวเดี๋ยว ลำนู้นเสร็จเดี๋ยวให้ดูทรงเอาหลังลงสามนิ้วเป็นไงความหล่อแค่ไหนนะครับอ่ะนี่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 คือประเด็นสำคัญผมรีวิวตอนที่เปลี่ยนสปริงโช้คหน้าบ่อยแล้วนะฮะนี่ก็คือสเต็ป standard ที่ยังไม่เปลี่ยนสปริงโช้คหน้านะครับมันจะเหลือประมาณนี้ นะครับอันนี้คืออาการสปริงล้า นะฮะ ก็มีความเสี่ยงที่ยางจะกระแทกนะครับก็แจ้งคุณลูกค้าไปแล้วเดี๋ยวคุณลูกค้าหาเวลามาจัดการมาเปลี่ยนสปริงนะครับประมาณนี้ แบบนี้แบบนี้ นี่ครับระยะห่างประมาณนี้นะครับนี่คือสปริงเดิมๆที่มันมีอาการล้า นะครับวีโก้เจอบ่อยทำบ่อย นะแก้กันบ่อย อ่ะวันนี้คุณลูกค้าบอกว่าเดี๋ยว ขอจัดตอนนี้ไปก่อนนะเดี๋ยวหาเวลาว่างมาเปลี่ยนสปริง นะครับ โอเคขอบคุณมากครับขอบคุณมากฝากไว้ด้วย Jack Automax นะครับกำลังร้อนๆเลยนะลงมาอุ่นๆเลยตากแดดมาเมื่อกี้นี่เองนะครับขอบคุณมากครับไงฝากแชร์ฝากไลค์ฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ